สวัสดีจ้าบอนสีสวยๆมาแล้วมาแล้วมีค่าจะส่ง50 บาทนะพี่1ต้น2ต้นเนาะแต่ถ้า3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทร064-931-0997นะจ๊ะ มาจ้าพี่บอนด่างบอนป้ายสวยๆแลบ้างใหม่บ้างเก่าบ้างว่ากันไปต้นนี้ดาราจักรวาลครับด่างสวยใบใหม่ฮับครึ่งกระถาง 5.5 นิ้วไม้ใหม่แรจ๋าๆเลยจ้ะดารา จักรวาล750ครับหน้าเทพๆสวยแจ่มมาก ชายชนจ้าชายชนต้นละ200นะครับพี่หน้าแดงเข้มๆแดงสวยๆกันเลยแดงทุกใบไม่มีหลุดนะจ๊ะชายชนที่นี่คัดหน้าผ่าพิเศษครับพี่คือไม่มีเขียวไม่มีเขียวมีแต่แดงกับแดงจะแดงทุกใบชายชน แดงสวยๆ200นะครับ200อ่ะต้นนี้ บัวแก้วเกสรไม้ใหม่กระถาง 5.5 ครับพี่บัวแก้วเกสรด่างขาวนะโตมาเนี่ยเดี๋ยวมีด่างเหลืองนี่500ต้นนี้500เดี๋ยวมีตัวอย่างของโตให้ดูนี่บัวแก้วเกสรนะจ๊ะ500ไซส์กระถาง5 นิ้วต้นนี้โตมานี่รุ่นพี่ตัวอย่างตอนโตครับมีด่างเหลืองมีด่างเหลืองสวยเลยต้นนี้750จากกระถาง6 นิ้ว กระถาง6 นิ้วไซส์ใหญ่บัวแก้วเกสรต้นโตต้นโตด่างเหลืองด่างเหลือง นี่ต้นเล็ก500ต้นโต750นะพี่ ด่างเหลืองสวย ต้นนี้เพชรพระนครจากเพชรพระนครฮาร์ฟครึ่งฮาร์ฟครึ่ง4ใบ ฮาร์ฟครึ่ง4ใบติดต่อกันฟอร์มกระถาง6 นิ้ว เพชรพระนคร550หน้าเทพๆฮาร์ฟครึ่งขยันฮาร์ฟฮาร์ฟเก่งเหลือเกินต้นนี้เพชรพระนคร6 นิ้วนะครับ550ต้นนี้มงกุฎจักรพรรดิไม้ใหม่มีหน่อด้วยจ้ะไม้ใหม่มงกุฎจักรพรรดิมงกุฎจักรพรรดินี่ หน้าด่างสวยๆแบบนี้นี่ต้นหน่อนะครับนี่ต้นหน่อต้นหน่อต้นหน่อนี่ใบหน่อเขา ใบหน่อด่างสวยมาเลย จะใหญ่คู่แม่แล้วใครที่เลี้ยงฟอร์มกอนะต้นนี้เลยมงกุฎจักรพรรดิไม้หัวพร้อมหน่อจะ350กระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้ว เทพสายลุงหน้าสวยเทพสายลุงหน้าสวยนี่ เทพสายลุงหน้าสวย250ครับหน้าชมพูด่างใบนี้ด่างออกชมพูทองนะ ชมพูทองสวยๆเทพสายลุง250 5 นิ้วครับ พระยาดำรงราชานุภาพต้นนี้ครับพี่หน้าแดงๆใบมันเงาแบบนี้พระยาดำรง ราชานุภาพกระถาง5 250ครับ นี่ ถัดมานี้เป็น9ทับครับ9ทับหน้าเทพๆหน้าแดงทองสวยๆนี่9ทับหน้าแดงทองต้นใหญ่ๆเลยมีต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์กันเลยนี่9ทับ ใหญ่ๆสวยๆครับนี่9ทับ ต้นใหญ่สวยๆหน้าแดง หน้าแดงทองแบบนี้350ครับกระถาง 5.5 นิ้วกระถาง 5.5 นิ้ว ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ใบมิดฝ่ามือครับใบมิดฝ่ามือหน้าแดงทองสวยๆจ้ะ9ทับ350นะครับนี่ จะมีต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วด้วย หน้าด่างแดงสวยเลยต้นนี้แดงทอง ต้นนี้แดงทองเนี่ย นี่350นะครับ9ทับไซส์ใหญ่ๆกันเลย ซับพูนผลหน้าแดงครับ ซับพูนผลหน้าแดง350กระถาง 5.5 นิ้ว กระถาง 5.5 นิ้วซับพูนผล หน้าแดงสวยนะครับพี่ต้นที่1แล้วก็มีต้นที่2ต้นนี้ นี่หน้าแดงใบใหม่น่าจะฮาฟครึ่งเห็นม้วนแดงออกมาเลย ซับพูนผลหน้าแดงเข้มๆแบบนี้นะครับ350ครับพี่350สวยๆกระถาง 5.5 แล้วก็มีเทพบุตรตรงนี้เทพบุตร350ครับใบกลม ใบกลมป้าย ป้ายขอบใบป้ายม่วงป้ายม่วงป้ายด่างป้ายด่างขอบใบเข้าไปหา สะดือใบนะพี่ใบกลม ใบกลมด่างม่วงป้ายม่วงอ่ะ เทพบุตร350ต้นนี้ปฐมนนท์ครับ ไม้ป้ายชมพูจำนวนน้อย ไม่ค่อยมีใครทำออกมาปล่อยนะพี่กระถาง 5.5 นิ้ว300จ้ะปฐมนนท์ปฐมนนท์ป้ายชมพูนี่ป้ายชมพูนี่พื้นใบเขียวป้ายชมพูนะครับต้นใหญ่มาก300บาทจ้ะปฐมนนท์อ่ะ ตรงนี้ มีบัวสวรรค์ครับบัวสวรรค์ฟอร์มกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่ป้ายสวยมากเลย สวยทุกใบใบชูแข็งมากเลี้ยงนอกตู้ได้ชิวๆครับ บัวสวรรค์350จากกระถาง 5.5 นิ้ว สวยๆนี่ บัวสวรรค์ต้นที่1แล้วก็มีตรงนี้ต้นหนึ่งมีต้นที่2นี่ใบสวยป้ายแจ่มมากป้ายแจ่มมาก หลอดใหม่ก็แจ่มนะครับหลอดใหม่ก็แจ่มจ้ะป้ายแจ่มออกมาเลยหลอดใหม่เนาะไม่มีหลุดไม่มีหลุด350บัวสวรรค์ครับบัวสวรรค์ ตรงโน้นตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นทับทิมทองครับทับทิมทองต้นใหญ่โอ้หลอดใหม่ด่างเหลืองมาเลย หลอดใหม่ด่างเหลืองสวยมาเลยทับทิมทอง250ครับ250ทับทิมทองด่างสวยๆหลอดใหม่ ด่างเหลืองมาเลยจ้ะตรงนี้เป็นชมพูทวีปต้นใหญ่ๆนะครับกระถาง 5.5 นิ้วชมพูทวีปป้ายแจ่มมาก ป้ายแจ่มมากนี่เห็นไหมแจ่มตั้งแต่ในหลอดนี่ชมพูทวีป200บาทครับกระถาง 5.5 นิ้วต้นใหญ่ๆกันเลยนะพี่ต้นใหญ่ กันเลยนี่ใครที่ไม่เลี้ยงไม้น้อยจัดเลยพี่ต้นใหญ่200เองใบมันเงามากชมพูทวีปนะครับ สวยๆนี่เห็นนะใบใหม่เพิ่งกลางชมพูแป่นมาก200บาทชมพูทวีปจากชมพูทวีปตอนนี้ด่างเหลืองสวยเทวาสุวรรณครับ เทวาสุวรรณเปิดหน้าเหลืองมาแล้วเล็กๆด่างขาวเห็นไหม เล็กๆด่างขาวใบใหม่เปิดเหลืองหลอดใหม่ก็เหลืองออกมาเลยนี่ เทวาสุวรรณไม้ใหม่ด่างสวยๆจ้ะเม็ดแจ่มๆ300บาทครับเทวาสุวรรณนี่ ตรงนี้ต้นเห็นไหมด่างเหลืองออกมาสวยเลยครับพี่ ด่างเหลืองสวยเลยเทวาสุวรรณ เทวาสุวรรณ300บาทนะครับ ด้านนี้พันท้ายนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์กระถาง5นิ้ว ไซส์ใหญ่กัดสีแล้วครับพี่ไม้แยกหน่อพันท้ายนรสิงห์200 บาทจ้ะกัดสีมาแล้วแบบนี้สวยๆนะจ๊ะต้นใหญ่ ต้นใหญ่กระถาง5นิ้วต้นใหญ่กระถาง5นิ้วนี่กัดสีแล้วสวยๆผมยกให้ดูเนี่ยความใหญ่ กัดสีแล้ว ไม้แยกหน่อด้วยจ้ะ200 บาทพันท้ายนรสิงห์นะครับ ต้นใหญ่ๆกันเลยต้นใหญ่ๆกันเลยพันท้ายนรสิงห์ อันนี้ฟอร์มกอฟอร์มกอกระถาง6นิ้ว เพชรอุดมทรัพย์ครับเพชรอุดมทรัพย์กระถาง <laughs> พี่ดู โอ้โหหน่อให้จีมเลยหน่อให้เต็มเลย 4-5 ต้นในกระถางมั้งเนี่ยแล้วแม่สวยมากด่างเหลืองสวยเลยพี่ นี่ เพชรอุดมทรัพย์ต้นนี้450แล้วกันครับพี่ฟอร์มกอเนาะ ฟอร์มกอไม้หัวพร้อมหน่อเลย450กระถาง6คุ้มคุ้ม <laughs> แล้วหน่อด่างสวยด้วยประเด็นนี้แม่ด่างเหลืองสวยเลยเพชรอุดมทรัพย์ไม้ใหม่กระถาง6นิ้วฟอร์มกอ450นะครับ นี่สวยมาก นะเม็ดชมพูเม็ดชมพู ด่างหน้าเหลืองด่างเหลือง สวยกันเลยจ้ะสวยๆกันเลยอ่ะ ก็ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายๆอากาศร้อนมาก ผมถ่ายคลิปช่วงบ่ายต้องเดี๋ยวไลฟ์ไปปิดตู้ไป อากาศร้อนอ่ะ เทพเทวฤทธิ์ครับต้นใหญ่กระถาง 5.5 นิ้วไซส์ใหญ่ป้ายสวยมาก นี่300 บาทครับเทพเทวฤทธิ์ นี่เอาไปแบบวางปึ้งสวยเลยไม่ต้องมาเลี้ยงแบบ baby บางคนบางพี่บางท่านเผื่อใครเลี้ยงไม่รอดเนาะหรือไม่ชอบไม้เล็กครับพี่นี่เทพเทวฤทธิ์ต้นใหญ่ ใหญ่ๆไม้มีหัวรอหน่อนี่หลอดใหม่แป้นเลย ไซส์ใหญ่สวยมากครับพี่วางๆใกล้ๆกันอยู่ตรงนี้สวยมากนี่เห็นไหมเต็มถาด300จากเทพเทวฤทธิ์ เทพเทวฤทธิ์ ใหญ่ๆ ป้ายสวยๆนะครับมงคลสยาม350เขียวแดงสวยๆครับนี่ใบแข็งก้านแข็ง ในตู้ได้นอกตู้ชิวๆนี่ไม่ต้องค้ำใบเลยครับพี่ใบแข็งก้านแข็งมากมงคลสยาม ป้ายเขียวแดงสวย350ด้านนี้น้ำเมืองนนท์ หน้าดั้งเดิมหน้า original หวานๆครับพี่กระถาง5 250ณเมืองนนท์หน้าเดิม หน้า original หน้าแผงมันจะเป็นแผงขาวชมพูเหลืองแบบนี้นะพี่ถ้าหน้าดั้งเดิมมันจะเป็นแบบนี้ ด่างชมพูแบบนี้ เริ่มมีความทองมาตรงสะโพกเห็นไหมนี่หน้าดั้งเดิมหน้าเมืองนนท์250กระถาง5นิ้วครับผมกระถาง5นิ้วเนาะ ตัวนี้หน่อยเห็นเป็นลูกไม้ผ่าหน้าแจ่มจึ้งมากโอ้โหต้นนี้ ลูกไม้ผ่าด่างสวยครับพี่หน้าชมพูทอง ลูกไม้ผ่าด่างสวย ชมพูทอง400 บาทจ้ะ400ชมพูทองสวยๆ นี่ลูกไม้ผ่า ใบใหม่จึ้งจัดอันนี้ใบรองก็ด่างทองนะครับขอบทองใบทองด่างทองอันนี้ชมพูทอง นี่ลูกไม้ผ่าด่างสวยมาก หมดรุ่นแล้วไม่ผ่ามาได้ไม่กี่ต้น <laughs> ที่เหลือไม่งอกแล้วก็เน่าเนาะเนี่ยเหลือต้นนี้แล้วก็มีต้นนึงเนี่ยให้ดูอ่ะต้นนี้ต้นที่หนึ่งแล้วก็มีต้นนี้เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวชมพูเดี๋ยวหน้าทองก็เปิดอีกแต่ด่างชมพูสวยมาก นี่ด่างดีมากต้นนี้ก็ด่างดีมากด่างชมพูมาทุกใบเลย เหลือเปิดหน้าทองอย่างเดียว400 บาทละจ้ะลูกไม้ผ่า ด่างสวยเนาะลูกไม้ผ่าด่างสวย อ่ะตรงนี้ สีเลือกงามเริ่มกัดสีมาแล้วกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่ไซส์ใหญ่ นี่ ความพีคมันอยู่ตรงนี้ครับพี่เม็ดสีเม็ดสีนี่จะสวยสุดเม็ดสีต้องมาสีเลือกงามเลยแล้วเขาจะป้าย จะด่างเหลือแบบนี้มาก่อนนะพี่เนาะนี่สะดือแดงสวยเลยแล้วก็เม็ดสีมาตอนโตต้นนี้เริ่มมาแล้วของแล้วไซส์ตั้งแม่750จ้ะกระถาง 5.5 สีเลือกงามเม็ดสีมาละจ้า ด้านนี้เป็นสีเลือกงามกระถาง5นิ้วนะครับเอ้ยไม่ใช่สีเลือกงามสีกาญจนาภิเษกขออภัยนะมีสีเหมือนกันเนาะต้นนี้สีเลือกงาม750ต้นนี้สีกาญจนาภิเษก450จ้ะ สีกาญจนาภิเษก450หน้าหวานๆ กระถาง5นิ้วสวยๆจ้ะนี่ โอ้ยด้านนู้น ลุงโลดลุงโลดรัตนลุงโลดครับพี่ ผมเอื้อมมือเข้าไปนะไม่ได้เปิดฝั่งนู้นอ่ะลุงโลดลุงโลดนี่ เปิดหน้าด่างทองสวยเลยรัตนลุงโลด350ครับกระถาง5นิ้ว ฟอร์มกระถาง5หน้าทอง หน้าทองสวยๆ สนใจต้นไหนโทร 064-931-0997 นะครับพี่3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ